สำหรับโลกฟุตบอลสโมสรที่ได้ชื่อว่าเป็นหมายเลขหนึ่งตลอดกาลคงต้องยกให้กับสโมสรราชาชุดขาวเรอัลมาดริดที่คว้าแชมป์ยุโรปไปแล้วถึง สิบห้า สมัยทิ้งห่างสโมสรอื่นแบบไม่เห็นฝุ่น และด้วยเหตุนั้นนะครับที่นี่จึงเป็นดั่งแหล่งรวมความฝันของนักเตะฟุตบอลมากมายที่มีจุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตนะครับคือการได้สวมชุดขาวลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดดังนั้นเราจึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่ลอสบรังโกสจะมีนักเตะระดับโลกวนเวียนเข้ามาอยู่ตลอดและไม่เคยขาดนักเตะเหล่านี้ในทีมเลยแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ไม่อาจหลีกหนีความจริงที่ว่าไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จะเข้ามาและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่เว้นแม้แต่กับเรอัลมาดริดแน่นอนพวกเขามีนักเตะมากมายที่สร้างชื่อเสียงและทิ้งตำนานอันยิ่งใหญ่เอาไว้แต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่สร้างชื่อเสียและฝากตำนานที่แฟนราชาชุดขาวอยากลืมเลือนและวันนี้พวกเราจะมากล่าวถึงนักเตะเหล่านั้นในห้านักเตะในฝันที่กลับกลายเป็นฝันร้ายของเรอัลมาดริดถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ฝันร้ายที่หนึ่งนิโคลา อเนลกา ในภาพยนตร์สารคดีทาง Netflix ที่มีชื่อว่า Anelka Misunderstood ได้เปิดเผยช่วงเวลาอันน่าอึดอัดของแข้งดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสรายนี้เอาไว้หลังแถลงข่าวเสร็จผมก็เข้าไปที่ห้องแต่งตัวผมไปถึงที่นั่นก่อนใครและนั่งลงตรงที่ว่างอยู่จากนั้นก็มีนักเตะคนหนึ่งมาบอกกับผมว่านั่นนายกำลังนั่งทับที่ฉันผมก็เลยพูดว่าโอ้ผมขอโทษครับจากนั้นผมก็ถามไปว่าผมจะนั่งตรงนี้ได้ไหมแล้วก็มีนักเตะอีกคนตะโกนมาว่านั่นมันที่ของฉันเว้ยในวันนั้นผมเจอเรื่องแบบนี้เกินกว่า ยี่สิบ ครั้งเห็นจะได้ซึ่งตอนนั้นผมนั่งถามตัวเองว่านี่กูมาทำอะไรที่นี่ตกลงเราเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือศัตรูกันแน่แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่ผมเจอในวันนั้นมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายของฝันร้ายทั้งหมดเท่านั้นกองหน้าชาวฝรั่งเศสย้ายจากอาร์เซนอลมาด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งณเวลานั้นราคาเท่านี้คือแพงโคตรๆเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่แสดงออกมากับอาร์เซนอลแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดที่มาดริดอเนลกาใช้เวลากว่า ห้า เดือนในการคลำหาประตูแรกก่อนที่จะจบฤดูกาลแรกด้วยการซัดไปเพียงแค่ สอง ประตูและจากนั้นนะครับเขาก็ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงทันทีในฤดูกาลถัดมา ฝันร้ายที่ สอง ไมเคิ่ล โอเว่น The Baby Goal คือฉายาที่แฟนบอลทั่วโลกต่างมอบให้กับดาวยิงหนุ่มจากเกาะอังกฤษผู้นี้ เขาสร้างชื่อเสียงขึ้นมากับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้อย่างรวดเร็วและโด่งดังติดทีมชาติอังกฤษตั้งแต่อายุยังไม่เท่าไหร่ ณ เวลานั้นไมเคิ่ล โอเว่นคือกองหน้าตัวความหวังของฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้นะครับ โอเว่นย้ายจากเมอร์ซี่ไซด์มายังมาดริดตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับด้วยราคาไม่ถูกไม่แพงที่ สิบสอง ล้านยูโรในปี สองพันสี่ เขาหอบกระเป๋าเดินทางมายังเมืองหลวงของสเปนพร้อมด้วยความหวังและความฝันซึ่งแน่นอนว่ามันจบลงอย่างรวดเร็วเพราะเขาถูกสองกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานั้นขวางเอาไว้เต็มๆมาดริดในฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า มีทั้งโรนัลโด อาร์ ไนน์ ราอูล กอนซาเลส นี่เรายังไม่รวมถึงเฟร์นันโด มอเรียนเตสอีกนะครับ ดังนั้นโอกาสของเขาจึงแทบไม่มี แต่ถึงอย่างนั้นนะครับโอเว่นก็ยังฝากสกอร์ไว้ให้กับราชาชุดขาวได้ถึง สิบหก ประตูจาก สี่สิบห้า นัด ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับจากจำนวนประตูที่ออกมา เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรอัลมาดริดทำกับโอเว่นนั้นมันคือฝันร้ายชัดๆนะครับโอเว่นต้องนอนในโรงแรมห้องเล็กๆพร้อมภรรยาและลูกน้อยตลอดหนึ่งฤดูกาลที่มาดริดและแทบไม่ได้รับการใส่ใจใดๆจากสโมสรเลยเขาไม่มีความสุขที่นี่และใช่ครับเขาก็ออกจากสโมสรทันทีเมื่อฤดูกาลใหม่มาถึง ฝันร้ายที่ สาม โจนาธาน วูดเกต สองคนแรกอาจจะเป็นความรู้สึกฝันร้ายจากตัวนักเตะแต่สำหรับรายนี้บอกเลยว่าเขาคือฝันร้ายของแฟนบอลด้วยนะครับสำหรับโจนาธาน วูดเกตนั้นเขาเองก็ย้ายมาพร้อมๆกับเพื่อนร่วมชาติชาวอังกฤษอย่างไมเคิลโอเว่นในฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า เพียงแต่ว่ากว่าที่เจ้าตัวจะได้ลงประเดิมสนามให้กับราชาชุดขาวนั้นก็ล่วงเลยจากที่เขาเซ็นสัญญามานานกว่า สิบเจ็ด เดือนเนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่ที่ยิ่งแย่ยิ่งกว่าการพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่ยาวนานนั้นก็คือการประเดิมสนามของเขานะครับนัดเดบิวต์กับราชาชุดขาวของวูดเกตนั้นมันน่าจดจำซะไม่มีไม่สิครับต้องบอกว่าถึงอยากลืมก็ลืมไม่ลงต่างหากเพราะวันนั้นเขาซัดประตูแรกกับราชาชุดขาวใส่ราชาชุดขาวใช่ครับเขาทำเข้าประตูตัวเองคุณจะพูดให้งงทำไมเนี่ยพร้อมถูกไล่ออกจากสนามในนาทีที่ หกสิบหก หลังได้รับใบเหลืองที่สองนะครับมันเป็นคือการประเดิมสนามที่ราวกับฝันร้ายเขาพังทลายการรอคอยของแฟนบอลทิ้งอย่างไม่เหลือซากและจากผลงานในวันนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจที่มันไม่มีเหลืออีกเลยความล้มเหลวคือคำเดียวที่ผมจะใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่มาดริดวูดเกตกล่าวผ่านพอดแคสต์ Original Penguin Cross Campaign Again Living Miserable Under the Surface เมื่อคุณได้เซ็นสัญญากับทีมที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุณอยากจะไปที่นั่นและสร้างความแตกต่างและนั่นคือสิ่งที่ผมไม่ได้ทำเลยผมแทบไม่ได้เป็นแชมป์ใดๆที่นั่นและก็แทบไม่ได้ลงเล่นด้วยนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกว่ามันคือความล้มเหลว ฝันร้ายที่สี่ กาก้า ผมสูญเสียความสุขในการเล่นฟุตบอลไปนิดหน่อย กาก้ายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่มาดริด หากจะพูดกันตามความเป็นจริงคือณวันที่กาก้าย้ายจากมิลานไปสู่เรอัลมาดริดนั้น เขาคือนักเตะที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดในโลกณเวลานั้น เขาคือเพลย์เมเกอร์ที่สร้างสรรค์ฟุตบอลที่สวยงาม เขาคือเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันเจ็ด เขาย้ายไปสู่เรอัลมาดริดด้วยค่าตัวระดับสถิติโลกนะครับ ทั้งหมดคือสิ่งที่เขาควรจะได้ กาก้าย้ายสู่มาดริดในปี สองพันเก้า พร้อมๆกับคาริมเบนเซม่า คริสเตียโนโรนัลโด และซาบีอลอนโซ ในโปรเจกต์คืนชีพกาลาติกอสอันฟุ่มเฟือยของฟลอเรนติโนเปเรสเพื่อเป้าหมายการคว้าแชมป์มากมายในระยะสั้น กาก้าสร้างผลงานที่น่าจดจำได้ในช่วงฤดูกาลแรกถึงแม้จะไม่เทียบเท่ากับสิ่งที่เขาเคยสร้างสมัยอยู่กับมิลานแต่มันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ แต่หลังการมาของโชเซ่มูรินโญ่ในปี สองพันสิบ และเมซุตโอซิลบวกกับการเจ็บยาวของเขานั้นนั่นทำให้สถานะตัวจริงในทีมของกาก้านั้นหายวับไปกับตา เขากลายเป็นแค่ตัวเลือกรองของมูรินโญ่และทำผลงานได้ตกลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ตลอดหลายปีกับเรอัลมาดริดนะครับแชมป์ที่กาก้าได้มามีเพียงแค่แชมป์ลาลิก้าสเปนฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แชมป์โกปาเดลเรฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด และแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เท่านั้น โดยที่ทั้งหมดนั้นกาก้าเป็นเพียงแค่ตัวประกอบในความสำเร็จของทีมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้พูดได้ไม่เต็มปากว่านี่คือฝันร้ายแต่สิ่งที่กาก้าฝากไว้ที่เบอร์นาบิวนั้นก็ห่างไกลจากสิ่งที่แฟนๆฝันไว้เยอะเลย ฝันร้ายที่ ห้า เอแด็น อาซาร์ ค่าตัวระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรกับนักเตะที่มีสัญญาเพียงแค่ หนึ่ง ปีและค่าเหนื่อยระดับ ห้าแสน ยูโรต่อสัปดาห์นั้น อาจบ่งบอกได้ว่าเรอัลมาดริดนะครับหวังกับเอแด็น อาซาร์ไว้มากขนาดไหน เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเชลซีนั่นคือสิ่งที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้น มันบ้ามากๆที่เราได้เห็นมาดริดทุ่มเงินขนาดนั้นเพื่อนักเตะสักคน จริงอยู่ที่อาซาคว้าแชมป์มากมายกับมาดริดทั้งลาลิกาสเปนสองสมัยโกปาเดลเรย์หนึ่งสมัยและแชมเปี้ยนส์ลีกแต่คุณลองถามแฟนมาดริดดูสิครับว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ เขาแทบไม่มีอิทธิพลใดๆเลยในสนามนะครับการมีหรือไม่มีอาซาอยู่ก็คงไม่ส่งผลกระทบอะไรกับแชมป์มากมายที่มาดริดที่พวกเขาคว้ามาได้หรอกครับ คุณเชื่อหรือไม่ว่าตลอดสี่ฤดูกาลกับมาดริดนั้นอาซาลงสนามไปทั้งสิ้นเพียงแค่ เจ็ดสิบหก นัดเท่านั้น และ เจ็ด ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์คือส่วนร่วมกับประตู ทั้งหมดที่อาซาทำได้กับราชาชุดขาวนอกจากนั้นเขายังไม่เคยสัมผัสกับเกมเอลกลาซิโก้เลยสักครั้งและตั้งแต่ที่อาซาย้ายมาเขาก็ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ตลอดอาซาสูญเสียเวลาส่วนมากไปกับการฟื้นฟูสภาพร่างกายและเรียกความฟิตเราแทบไม่เคยได้เห็นสิ่งที่อาซาทำไว้ที่สิงห์บลูเลยด้วยซ้ำตลอดระยะเวลากับเรอัลมาดริดและทั้งหมดทั้งมวลนี้เราคงพูดได้แค่คำเดียวว่านี่มันคือฝันร้ายที่โคตรจะหายนะชัดๆและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์